สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามค่ำยามคืนครับพี่น้องครับ ตอนนี้เวลาสักประมาณ2 ทุ่ม นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งหอย เป็นลูกหอยเชอรี่สีทองนะครับ ที่ผมได้อนุบาลไว้ในโอ่งมังกร หน้าบ้านนะครับ เป็นบ่ออนุบาลนะครับ เป็นบ่อทดลอง ครับมื้อนี้มาอัปเดตครับพี่น้อง ในบ่อนี้สิมีทั้งลูกหอยอายุ2 วัน 3 วันนะครับ สูงสุดก็ประมาณ7 วันนะครับ เพราะว่ามันมีไข่หอยที่บ่ออกมา นำทุกมื้อนะครับ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันเบิดนะครับก็สิมีตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ พี่น้องครับวันนี้มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับ อาหารของเขาก็คือเป็นพืชน้ำนะครับอย่างที่พี่น้องเห็นอยู่นะครับ เป็น ผักตบชวานะครับ ที่มัน ตายเน่าเปื่อยยุ่ยนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีบัวนะครับ ใบบัวนะครับ ที่เขากิน นี่ครับ เป็นสายบัว บัวน้ำครับ นี่นะครับ ลูกหอยอายุ7 มื้อนะครับ สูงสุดนะครับ อายุเขา อันนี้ก็เป็นอาหารเสริมอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นใบผักคะน้าเม็กซิโกครับ ใบชะยา นะครับ ที่ผมเอาลง ไม่ให้เขากิน นะครับ ผมสิพยายาม ทดลองเลี้ยงแบบบ่ให้อาหารเม็ดนะครับ ลองให้เขาหากิน อาหารธรรมชาตินะครับ เป็นพืชน้ำแล้วก็มี พืชผักเข้าให้เสริมอีกนะครับ ครับพี่น้องไข่ทั้งหมด5 พวงนะครับ พี่น้องครับ ที่พอออกมาบ่ออกมาแล้วก็รู้สึกว่า มีประมาณหลายร้อยตัวครับพี่น้องอยู่ในบ่อนี้ นะครับอย่างที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ ตอนนี้มันก็ยังเหลืออยู่ประมาณ2 พวงนะครับ2ห้างที่ยังบ่ทันเบิดนะครับมาอัปเดตให้พี่น้องในเบื้องนะครับ อายุ ประมาณ7 มื้อนะครับ สิได้ลูกหอยเชอรี่สีทองประมาณนี้ครับพี่น้อง ขนาดประมาณนี้ครับก็สิมีตัวน้อยตัวใหญ่อย่างที่ผมบอกเลยครับ เพราะว่ามันทยอยบ่ทยอยฝากออกมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ขนาด ก็บ่แตกต่างนะครับ จากที่เพิ่นอนุบาลแล้วก็ให้อาหารเม็ด แต่ว่าผมทดลองแบบบ่ได้ให้อาหารเม็ดเลยตั้งแต่มื้อแรกจนมื้อนี้นะครับรู้สึกว่าขนาดเขาก็บ่ได้น้อย ไปกว่าที่พอแบบคุ้นด้วยอาหารเม็ดนะครับ พี่น้องครับ ผมทดลองพอ โดยการที่ให้เขาหากินอาหารธรรมชาติ เนื่องจากว่า ผมต้องการเอาไปลงในบ่อธรรมชาติครับพี่น้องอยู่สวนครับ อันนี้เป็นบ่ออนุบาลนะครับไข่หาพวกนะครับ ผมคาดว่าถ้า ประสบความสำเร็จก็สิได้หลายร้อยตัวครับพี่น้องเผลอๆเกือบพันอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ ผมก็ทดลองคือกันนะครับ เรียนรู้ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องติดตามนะครับ บ่ออนุบาลหอยเชอรี่สีทองครับพี่น้องครับ ติดตามครับพี่น้องติดตามครับ ตอนต่อไปครับพี่น้อง รอเวลาเขาเจริญเติบโตตามธรรมชาติครับพี่น้อง สวัสดีครับ